ต่อมานะครับเราต้องการรู้ว่าพื้นสีม่วงคืออะไรอันนี้นะครับพื้นสีม่วงคือช่อง ชำระแบบเงินผ่อน ชำระแบบเงินผ่อนนะครับท่านจะต้องกลับไปด้านบนสุดนะครับกลับไปด้านบนสุดเห็นไหมครับว่าจำนวนงวดเมื่อสักครู่นี้ท่านเขียนไว้ว่าหนึ่งงวด เราจะต้องมาแก้ตรงนี้นะครับเราจะแก้ตรงนี้ผมก็จะคลิกแล้วแก้ไข นะครับเอาเป็นชำระประกันชั้นหนึ่งศรีกรุงสามารถให้สมาชิกและลูกค้าผ่อนชำระได้สูงสุดหกงวด นะครับถ้าเป็นประกันชั้นสองบวกและสามบวกเราสมาชิกและลูกค้าสามารถผ่อนชำระได้สามงวดตอนนี้เราป้อนหกงวดนะครับเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกครับ เรียบร้อยนะครับท่านแค่เปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูล กรุณากรอกข้อมูลเฉพาะช่องสีส้มเท่านั้นตอนนี้เราเลื่อนลงไปดูนะครับเลื่อนลงไปดูพื้นสีม่วงเมื่อสักครู่นี้นะครับ พื้นสีชมพูคือเงินสด ถูกไหมครับอย่างนี้เมื่อกี้ผมบอกชำระแบบเต็มจำนวนช่องที่สองคือชำระผ่าน บัตรเครดิตเข้าศรีกรุงช่องที่สามคือชำระบัตรเครดิตตรงเข้าบริษัทประกันภัยพื้นสีม่วงนี่คือชำระแบบเงินผ่อนนะครับผมจะขออนุญาตขยายใหญ่ให้ท่านชม ท่านจะเห็นแล้วว่า มีค่าธรรมเนียมการผ่อนในพื้นสีเหลืองนะครับสองร้อยบาทจากเบี้ยเต็ม สองเปอร์เซ็นต์ จากเบี้ยเต็ม หนึ่งหมื่น คือสองร้อยนะครับค่าพรบผ่อนไม่ได้เมื่อผ่อนไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมท่านก็เลื่อนมาดูทางซ้ายนะครับค่าคอมมิชชั่นที่ท่านจะได้รับนะครับหลังจากที่ท่านผ่อนไปแล้วนะครับก็จะเหลือสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทสามสิบเอ็ดสตางค์พรบท่านก็ได้รับเต็มครับคือหกสิบบาท สรุปก็คือ กรอกเงินตัวเลขเงินผ่อนนะครับงวดแรกนะครับจะเห็นว่า งวดแรกบวกฟรี นะครับงวดแรกบวกฟรีฟรีตัวนี้แปลว่าค่าธรรมเนียมนะครับไม่ใช่แปลว่าให้ท่านฟรีฟรีไม่ใช่นะครับ งวดแรกคือ สามพันเจ็ดร้อย นะครับงวดถัดไปคือ หนึ่งพันสามร้อย บาท นะครับรวมแล้วก็คือเงินงวดแรกที่ท่านหรือลูกค้าจะต้องโอนเข้าศรีกรุงก็คือ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้าบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ส่วนงวดถัดไปคืองวดที่หนึ่งถึงงวดที่หก ชำระเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วช่องทางขวามือนี้นะครับก็เป็นช่อง ที่เราจะส่งบอกลูกค้านะครับท่านจะเห็นแล้วว่าระบบนี้ค่อนข้างจะง่ายแล้วชัดเจน นะครับแบบเดียวกันครับถ้าผมต้องการจะเซฟภาพนี้ส่งให้ลูกค้าผมทำแบบนี้ครับ ผมก็กลับมาที่แนวตั้งให้อีกครั้งนะครับแล้วผมก็ขยายภาพให้เป็นภาพเต็ม นะครับแบบนี้ นะครับแล้วผมก็กดถ่ายรูปหน้าจอ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วผมก็กลับเข้าไปที่ อัลบั้มรูปของผมเอง ผมก็ดึงรูปเมื่อสักครู่นี้กลับขึ้นมา แล้วผมก็ทำการแก้ไข นะครับผมทำการครอบตัดเฉพาะในส่วนที่ผมต้องการ นะครับ เมื่อครอบตัดเสร็จแล้วผมก็เลื่อนลงมาแบบนี้ปื๊ด นะครับ ลบด้านนี้ลงไปนิดนึง เห็นไหมครับ เสร็จสิ้น ผมก็ทำการเพิ่มแสงไฟเล็กน้อยเพื่อให้ภาพคมชัด กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วผมก็กลับเข้าไปที่หน้าไลน์ ของลูกค้าผมที่เมื่อสักครู่ผมสมมุติว่า คือคุณพานุส่องศรีสมาชิกหมายเลข เจ็ดหก เอ เอ็ม เจ็ดหกเจ็ดสี่สอง นะครับ แล้วผมก็กดภาพนี้ส่ง เห็นไหมครับ เราก็จะส่งภาพเงินผ่อนให้กับลูกค้าได้ทางไลน์ นะครับ ง่ายไหมครับ เมื่อลูกค้าสมมุติว่าคุณพานุเป็นลูกค้า เมื่อได้รับภาพนี้ก็ขยายใหญ่ดู ก็จะเห็นว่าอ๋อ ค่างวดแรกนี่นะ รวมพรบ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ งวดต่อไปงวดที่สองถึงงวดที่หก คือ หนึ่งพันสามร้อย บาท ง่ายไหมครับ กับการใช้มือถือทำงาน